สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ รายละเอียดของข่าวเนี่ยระบุว่าพื้นที่ปะกาฮะรังตรงนั้นนะบ้านจางาเนี่ย น้ำท่วมมาประมาณ 3-4 ระลอกแล้ว ตั้งแต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน น้องปลาซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวคุณณัฐนันท์ คงทนนะครับ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวนะได้ฝากข่าวนี้ให้กับผมนะครับ รายละเอียดเมื่อวานนี้นะครับ ที่บ้านจางา ตำบลปะกาฮะรัง ซึ่งเป็นหมู่ 2 อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ลงพื้นที่บ้านจางา ตำบลปะกาฮะรัง เพื่อมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชน ชาวบ้าน ผู้ประสบภัยจากน้ำท่วม โดยมีท่านสนั่น สนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็หน่วยงานภาคเอกชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนร่วมให้การต้อนรับ จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่นะครับ ท่านโอฬาร บินสัน นายอำเภอเมืองปัตตานีกล่าวว่า พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าตำบลปะกาฮะรังเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะ และพื้นที่ปลายน้ำรองรับน้ำจากต้นน้ำก็คือเขื่อนบางลาง ที่ไหลมาสมทบกับน้ำในแม่น้ำในปัตตานีไหลผ่าน ประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงจนล้นตลิ่ง ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน 8 หมู่บ้าน 507 ครัวเรือน ถ้าคิดเป็นรายหัวเป็นบุคคลนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2,118 คน ทางอำเภอเมืองปัตตานี ได้ให้ความช่วยเหลือโดยได้มีการจัดตั้งนะครับ ศูนย์อพยพที่สนามกีฬา อบต. หมู่ 3 นะฮะ หมู่ 3 กือยา มีผู้เข้าพักอาศัยจำนวนหนึ่งครัวเรือนสองคนนะครับ แล้วก็ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ ยารักษาโรค แล้วก็ให้กำลังใจ พร้อมติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การลงพื้นที่ของท่านรองนายกสมศักดิ์ เทพสุทินเมื่อวานนี้นะครับ พร้อมคณะเนี่ยก็มีชาวบ้านบ้านจางา ตำบลปะกาฮะรัง อำเภอเมืองปัตตานี เดินทางมารับการช่วยเหลือนะครับ ทั้งลุยน้ำ พายเรือ ซึ่งท่านรองนายกสมศักดิ์ก็ได้กล่าวว่า รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ เราได้เห็นนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐา ทวีสินเนี่ยเดินทางมานราธิวาส ตามรายละเอียดที่ได้ฟังจาก สวท กรุงเทพฯ มาจะแนะ มาระแงะนะครับ แล้วก็ท่านก็เดินทางกลับไป พร้อมกับไปเยี่ยมศูนย์พักพิงที่อำเภอระแงะ ที่อยู่ในเขตที่ว่าการอำเภอ ในวาระนี้ท่านสมศักดิ์ เทพสุทินเนี่ย ก็คือในช่วงเช้าท่านก็ไปที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อนที่จะเดินทางมาพร้อมกับท่านเลขา สบต. นั่นแหละ มาที่ในพื้นที่ปัตตานี ท่านได้กล่าวว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ ตระหนักถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เราก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชน จึงได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมอบสิ่งของจำเป็นเพื่อบรรเทาทุกข์นะครับ ให้กับผู้ประสบภัยทุกท่าน พร้อมเร่งดำเนินการฟื้นฟูเยียวยา ซ่อมแซมสถานที่ที่ได้รับความเสียหาย ให้กลับมามีสภาพใช้งานตามเดิม ซึ่งการติดตามฝ่ายราชการเนี่ยจะติดตามอย่างต่อเนื่องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป